สวัสดีครับ พบกับการแข่งขันบัดดี้ไฟท์ประจำร้านการ์ตูนพี่พงษ์สาขา2ประจำวันที่ 27 มิถุนายน 63 นะครับผม วันนี้ระหว่างน้องฝั่งนะตรงนี้น้องน็อตนะครับ
น็อตครับ
ฝั่งขวาแล้วฝั่งซ้ายเป็นพี่ต้านะครับผมโอเคเป็น
ต้าครับ ผมชื่อต้า
deck เคออสเหมือนกันโอเควันนี้
วันนี้เราย้ายมาแข่งตรงนี้
เพราะว่าร้านข้างๆสาขา2เนี่ยมี
เขามาทำห้อง
ทำโอ้
โอ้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 
มา ขอโทษครับ พอดีเขามาทำห้องใหม่มันก็เลยมีเสียงตัดไม้
มีเสียงเลยมาเล่นตรงนี้
เราก็เลยย้ายสถานที่มานิดนึง
ครับ แข่งเอ้ยแข่ง2 3ครับวันนี้ก็แตก deck ทุกครั้งนะครับ
ใช่แตกเด็กก่อน
แตก deck เราก็จะ pause ไว้ก่อน
แตกกี่กองก็ได้ใช่ไหมครับ
7กองครับ ให้พวกเขาแตก deck กันก่อนนะครับ เราจะ pause ไว้ก่อน ก็แตก deck เรียบร้อยเริ่มแข่งเลยครับแข่ง2 3ให้พันแล้วก็สับเองนะครับ เขาบอกว่าสับพัดสับแล้ว
สับอีกทีเพื่อความชัวร์ ตัดกี่ใบครับ
นี่เราไม่เห็นน้องต้าเข้าชิงบัดดี้นานแล้วเนี่ยโอ้โห
ตัดกี่ใบครับ
สามใบครับ
สาม
ครับ
เอาครึ่งกล่อง
มันเฮ้ย อีก
อันนี้ท่าน
ขยับไป
อืม
เดี๋ยวทั้งคู่เริ่มได้มือ4 2เกตโอเคเริ่มได้เลยครับตอนนี้ชนะลงก่อน
ชุบ
ป้าบ
ชุบ
ต่ำๆโอเคน้องน็อตเริ่มก่อน ชนะใครมาครับตาเนี่ย
นะ
ชนะใครมามั่ง
ชนะรอบแรกผมได้บายรอบสองผมชนะน้องเพม
แล้ว
รอบสามผมชนะพี่แฟรงค์มาครับ
โอ้โห
เจอมังกรสุริยันทั้งคู่เลย
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
หืดขึ้นคอกันเลยทีเดียว
เดลิเวอร์
นะครับพี่อุ้มเข้าสู่พระธรรมแล้วนะครับผม <laughs> อย่าลืมไปนะครับทุกคน วันนี้งาน
ลงช่องไหนช่องซ้ายใช่ไหม
ครับ
โอเคลงสอง
วันนี้พระอุ้มบวชนะฮะ
สามได้จั่ว
ได้จั่วได้จั่ว
หลวงพี่อุ้ม 6G เอ็ดเวิร์ดเดอะเคออส
โอเคได้ชาร์จสองเกตเฉยๆนะ ไม่ได้บวกเลือด ต้องมีสอง
เฮียก็น้อยดีน้อย
เอาเลย
มีเขาเอ้ยเราลืมแล้วเคาน์เตอร์ไปได้ไงขอโทษนะครับ
ตีเลย สามเหลือเจ็ด จบแล้วใช่ไหม
อันนี้เท่าไหร่นะครับ
อันนี้กลับไป
อุ้ย ขยับ
เหลือเจ็ด
ไปกันนะ
เบียดเบียนเกียรติเขาไง
โดนจะโดนนะเนี่ย ไว้ฝั่งนู้นจะได้
เอา
ขยับไปเลยก็ได้
ก็ไว้ฝั่งนู้นเอานี่
ขออนุญาตนะครับลืมพอดีลืมจริง เห็นปะ เห็นนะครับทุกคนเห็น
จับนอนด้วย ในรอบเดียว
พอละ
รอบ
เห็นอยู่แต่สีน้ำเงินมันมองยากนิดนึง
ชาร์จแอนด์รอ นายที่นายลงจากมือไม่ได้ อันที่สี่ เจ็บหนึ่งเลือดตัวสาม
อาจจะมีเสียง กระดิ่งกุ้งกิ้งก็
มาลองกองแกง
หยิบขึ้นมือหนึ่งที่เหลือไว้ใต้กล่อง
เป็นบรรยากาศแข่งหน้าร้านลมพัดสบายๆครับ
เอา
แต่ว่า
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยมันฟรีซิ่ง ไล่เทพจากกลเครื่องเสิร์ฟไลท์30หรือสูงกว่าขึ้นมือ
อืม
เกียร์ก็อตเท้าซัด ตัดกี่ใบ
สองใบครับ
เกินไหมไม่เกิน บัดดี้ขอเดลิเวอร์ เลือดตัว3ทิ้งมือหนึ่ง เหลือลงหลุม ลง สร้างดาบเกตหนึ่งโซ่ โอคิว แป๊บหนึ่งนะเริ่มหลุดครับ
แป๊บแป๊บสะดุด
โอคิว ทิ้งมือหนึ่งโซ่ ดาบมาใส่ กับมอนสเตอร์หนึ่งตัวโดยไม่ต้องจ่ายคอร์ส โดยการเจงครับ ตัดกี่ใบ
ครึ่งกล่องครับ
นี่
จั่วหนึ่ง
จัวหนึ่งจากอะไรครับ
จากดาบ
จากดาบ ดาบบอกว่าเมื่อมีแค่จะกดลงมาได้จัวหนึ่งนะครับ
สกิลจ่ายเลือด
skill เธอละครั้ง
เสิร์ชเพื่อนตัวนี้เสิร์ชเข้าไปได้ ลงมา เพนตะ สกิลเพนตะบอกว่าเข้าสนาม มีเพื่อนมันอยู่
ได้ชาร์จตัว
ชาร์จในเกตผมเลือดโจการหนึ่งใบ ตัดกี่ใบ
ห้าใบครับ
สี่ ชาร์จหนึ่ง เลือดการ์ดหนึ่งใบ ไล่คิออสเกียร์จวดตามมอนสเตอร์ในสนามหนึ่งใบ
โอ้จัวซีเลยเหรอ
สี่ทิ้งมือหนึ่ง นับหลุมแป๊บ2 4 6 8 10ใบ ไล่เคออสอัปเกต เสิร์ชมอนสเตอร์ที่ติดชื่อเกียร์ก็อตหนึ่งใบจากเด็กขึ้นมือ เกียร์ก็อตคอมพลีท ตัดกี่ใบ
สี่ครับ
ก็ ลงเกียร์ก็อตมินิลงหลุม เอาเกียร์ก็อตหนึ่งใบสนามลงเป็นก็คอมพลีท
โอ้โหไซส์หมื่น
สกิลตัวนี้มาลงหลุมชาร์จแอนด์ดอ ลง คอสเดนเชื่อตัวนี้ลงทับไอ้นี้นะแล้วเคออสเดน สกิลเมื่อแตะสนาม เก็บมอนสองใบในหลุม กับเวทมนต์หนึ่งใบชาร์จหนึ่งเกียร์บวกหนึ่งเลือดจั่วการ์ดหนึ่งใบ ลงตัวนี้ skill ทิ้งมือหนึ่ง search เวทมนต์หนึ่งใบจากนี้ขึ้นมือ แปะ อันนี้สีชมพูบวก ตัดกี่ใบ
เออสามใบครับ
จะตีแล้ว skill ชุบเพื่อนหนึ่งจากในหลุม skill ของตัวนี้นะ
จบ ของจะเป็น
ชุบโซอากา
ว้าว
แต่สังเกต โอเค เตะ
โซ
โอเค
โซ
double attack
แห้งเลย
อันนี้เมื่อกี้ double attack ยังแป๊บนึงนะ
เออแต่ตัวนี้
หนึ่ง ตีกลาง skill โซอากาตัวนี้ได้รับ double attack นะ
โอเวอร์ โอเวอร์คิวครับ
อือหืออย่างกับการ์ตูนเลย
สกิลของเซอร์เบต้า
โอเค
กี่ใบครับ
ตัดครึ่งกล่อง
สกิลของตัวนี้ครับ
มือ
สกิลของวอล
เรียงแล้วก็จั่วใช่ไหม
โห มายัง เฮ้ยอ๋อไอตัวเรียงการ
หาเกต
สุดยอด
แล้วก็ที่ตัวนี้เมื่อกี้ตัวที่ตีไปถูกไหม
เลน
อันนี้โซก้าบอกว่าทำให้มี double attack ฟาดตัวนี้ ฟาดตัวนี้
นี่ขนาดแบบอยู่มาไกลแล้วเสียงตัดไม้ยังวนเวียน
ตี
อยู่ในหัวเลย
เออปัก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 ไปแล้ว
เฮ้ยอันนี้เมื่อกี้อันนี้ตีไปแล้วใช่ไหม
เสียงตัดยังมาเลย
ฮะ
เมื่อกี้อันนี้ตีไปแล้วใช่ไหมทำไมมันยังลุกอยู่
อ้าว
ตีอีกรอบ4คลิก จบเลย
ตีแล้วตีแล้ว
นับเวฟกัน4 5 6
<laughs>
ดีคนหนึ่ง
เราจะถามคนอื่นนี่ทำไมตัวเองไม่รู้เลย
ลืมอ่ะ
สกิล
ลืมครับ
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้
เอาผม
ขออ่านหน่อยได้ไหม หยิบให้อ่านหน่อย
อ่า
ส่งใบได้ชาร์จ
อ๋อแต่หยิบขึ้นมือเฉยๆได้นะแต่แค่ไม่ได้ใช้
สองสามร้อย
เอามอนในหลุมขึ้นมา เอาง่าย
สกอร์อะไรยัง0-0เลย ทำไมอ่ะเพิ่งเริ่มเอง
กี่ใบครับ
ตัด5ใบ
โจมตี บัคครับ
ร้อย การตื่นขึ้นมือ จบ ในการแตะสกิลขึ้นมือต่อ มันยกเลิกการโจมตีเพราะว่าเอามอนไซส์3หนึ่งใบจากหลุมขึ้นมือ เอาเดลิเวอร์ก็ได้ แล้วก็ถ้าบนสนามมี2ใบโดนยกเลิกไม่ได้จบเถอะนะเอาเดลิเวอร์ขึ้นมือ
ครับ
ชาร์จแอนด์ดอ ลงเดลิเวอร์ทับนี่คีออสเดนเชื่อตัวนี้ทิ้งสกิลเมื่อแต่สนามเปิดสกิล หยิบขึ้นมือ
ก็คือคอแต่ยังไม่แตะพื้นโดนเชือดก่อนแต่
ใช่แต่ไอ้นี่ทำให้อยู่ในสนามก่อนคีออสเดน
skill เกิด อ่า
ไล่แอมพิซิ่ง เลือกเปิดสาม หยิบขึ้นมือหนึ่ง ที่เหลือไว้ใต้กล่อง ลง ทับไอ้นี่คีออสเดนเชื่อตัวนี้ทิ้งสกิลแตะสนามชาร์จหนึ่งเกตบวกหนึ่งเลือด จั่วการ์ดหนึ่งใบ สกิลดาบจั่วอีกหนึ่ง
ว้าว Amazing
ไล่ ชอสเกียร์จั่วสี่ที่มือหนึ่ง
ไม่ตายเลยอะ
คิดก่อน จะตีละสกิล ชุบการ์ดหนึ่งใบจากในหลุม ลงทับคีออสเดนเชื่อทิ้งสกิลแตะสนามทิ้งมือหนึ่ง เสิร์ฟเวทมนต์หนึ่งใบจากเด็กขึ้นมือ ตัดกี่ใบ
อืมคู่สอง
หนึ่งสอง เฮ้ยขึ้นมือ
เดี๋ยวครึ่งกองเดี๋ยวพี่ต้าเขาไม่เหลือแล้วเดี๋ยวเขาก็เหลือใบเดียวแหละ
6,000 9,000ตี3ชิ2ชิ double attack
โอเครอบแรกแป๊บนึงน้องต้านำไปก่อน 1-0 เดี๋ยวตาหน้าน้องน็อตจะได้เรียกว่าจะลงก่อนลงหลังอันนี้ก็เดี๋ยวจะแตกเองก่อนครับ
อ่ะ
โอเคนี่รอบสองน้องน็อตจะได้เลือกว่าเริ่มก่อนเริ่มหลังอันนี้ก็แตกไปกันเรียบร้อยครับเพราะเราเป็นกรรมการให้
น้องตา
แป๊บ
ไม่เด็ก
ยังนี่บอกตัดจำนวนตัดกันแล้ว
ยังไม่ได้บอกจำนวนตัด
ยังเอาตัดที่เดิมก่อน
นี่เริ่มก่อนเริ่มหลัง
จะลงก่อนลงหลังครับ
ลงก่อน
โอเคลงก่อน
ไม่เด็กน้องตาอยู่ตรงนี้นะเพราะว่าจะเห็น
นะฮะ
ก็คือเด็กก็อยู่ตรงนี้
ตัดกี่ใบ
สองใบครับ
ตัดน้อยจังเลยตัดสองใบ
เอาครึ่งกล่อง
เอาขึ้นก่อน
น้องน็อตอารมณ์มาลงอ่ะโอ้ย น้องอารมณ์มาเลยให้เพราะว่าอยากเริ่มก่อนให้เลยเพื่อพี่
อะไรนะบอก การ์ดเป็นคอนโดทั้งคู่นะ ตัดบางที
เป็นแบบที่นั่งเมื่อย
โอเคเริ่มก่อนเลย
<laughs>
จบไม่ได้มันยังไม่ใช่ภาคใหม่ ภาคใหม่เริ่ม
ทำไมอ่ะเต็มที่เต็มที่
อยากจวดเลย
ตามดากอนลอสโรแล้วเต็มที่
เป็นพี่เขาเลยเหรอ เทียบจาก
โอ้โหไม่ขยับเลย
อะไรไม่ขยับ
ที่มันติดเกตอะติดเกตปะ
ติดเกตเหรอ
วางได้ปะ ไม่พอวางได้ปะ เนี่ยแบบตัวนี้แหละอ่ะเดี๋ยวพี่หยิบให้ อ่ะ
อ่ะ
โอ้ย
ออก
ไม่
อันนี้นะ
นอกเลย
ต้องขยับไปทางนู้นหน่อยหนึ่ง
ไม่เขาให้ดองเกมเนี่ย ให้น้องเกมให้น้องเกตทำเท่านั้น
ได้
เฮ้ยผมพี่ยังไม่ตัดพี่ยังไม่ได้ขอตัดว่าตัดกี่ใบ เอา5ใบ
นะ
ได้
ไม่ต้องโชว์ไม่ต้องโชว์
ผมอยากโชว์มีอะไรป่ะพี่
รอที่นานมาแล้ว
คอกุลาเดนแล้วก็สามารถเปิด เมีย
ยิงมอน
เว สองในชาร์จแล้วก็ลง ลงสาม
นี่ช่องอะไรมั้งเนี่ย
อันนี้ช่องกลางช่องซ้ายช่องขวาใช่ไหม
ใช่ป่ะ
<laughs> ทำไมมันไม่ตรงกันไม่บอกยับเลย
ลงสองหนึ่ง
คือเดี๋ยวคน ขอโทษนะครับเดี๋ยวคนดูจะงงได้
สองสามได้ตัว
เฮ้ยตัวที่เด็ดน้องตาเนี่ย
เลิกเล่นไปแล้ว
เลิกเลย
กลาง
น้องตาบอกเลิกเลย
กลางใช่ไหมสองที่อันนี้เด้งขึ้นมือใช่ไหม
อุ้ยเจ้านี่ทักมา
ตัวนี้ทักมา
กลับขึ้นมือด้วย แป๊บนึงขออ่านผิดไปหน่อยนะ
ใช่ที่ว่าจะเป็นพระหรือเปล่าที่ทักมาใช่เปล่า
พอในเทิร์นคู่
อ๋อ
ใช่
เริ่มต้น final phase
เดี๋ยวค่อยไปถวายครับ
ใช้เป็นจั่ว
อ๋อเดี๋ยวค่อยไปถวายเขา
เดี๋ยวเขาก็ลืมนะเดี๋ยวเขาบัวเซ็ตอ้าวลืมแล้ว
ชาร์จแอนด์ดอ
ไม่ลืมบอก
เรื่องต่างนี้ไม่ได้นะ
เฮ้ยไม่ได้เรื่องบอกเรื่องตังค์เราห้ามพูดออกกล้องไม่ได้ไม่ดี
บัดดี้คอ
โอเค
ไม่ดีครับ
ขอโทษครับขอโทษครับ
เดลิเวอร์เบอร์3หยิบขึ้นมือหนึ่ง
น้องต้าเริ่มด้วยเดลิเวอร์ฮะ ทีเด็ดเคออส
จะตก
มาไหนปะมาไหนปะ
เทพพอย จะหาเกียรติ วันเขาซึ่ง เพื่อน มา อะไรครับ โอเค
โอเวอร์คิว อะไร ย้ำอีกครั้งนะครับ แข่งเนี่ยทุกวันเสาร์วันนี้นะบ่าย 2 แหวนบ่าย
ตัดกี่ใบ
3
ประมาณ
คลิปแข่งเนี่ยจะลงวันอาทิตย์ของแวนของบัดดี้นะส่วนแวนเนี่ยจะลงวันจันทร์แต่แข่งวันเสาร์เหมือนเดิม
สอง
คิวจั่วได้ คิวจ่ายหนึ่งเลือด ตะ สกิลมิตะใช้แอนดอร์บวกหนึ่งเลือด ตัดกี่ใบ
ห้าใบครับ
ว้าว
ชาร์จหนึ่งเกมจั่วจั่วการ์ดหนึ่งใบ
ตากล้องเริ่มเมื่อยครับ บอกผัดกันนั่งครับ
ไม่นานเท่าที่ที่แล้วที่ที่แล้ว5 นาทีนะโคตรนานเลย
51 นาทีนี่กี่ตาครับ
8 สกิลนี่ก่อน
สามตา
ชาร์จหนึ่งเกต จั่วการ์ดหนึ่งใบ สกิล
จะตีให้ชั่วโมง
ทิ้งมือหนึ่ง ไม่ใช้เลย หาเวทมนต์หนึ่งใบขึ้นมือ3 4 6 8 9เดี๋ยวคีออยออฟเกียร์ ยังไม่ต้องตัดก็ได้ไล่ ไม่ครบแล้ว
อย่าง
นับก่อนนับก่อน
ยังไม่ครบ 9ใบ9ใบตัดกี่ใบ
ซึ่งเกือบครึ่งกอง
หลุดเฟรมนะ
ใช่เฟรม
ไล่อย่างฟิสิกในตัวนี้พี่ยังไม่ได้ใช้เลยนะ เหลือไว้ได้ก่อน10 ใบพอดี2 4 6 8 10 ใบ ไล่ จอสังเกต แล้วก็เสิร์ฟ เกตก๊อตขึ้นมือไป ตัดกี่ใบ
อืมห้าใบ
ห้า
โอ้โห เห็นบอลแล้วอยากจะเป็นลมเลย
เอาเกียร์ก๊อตหนึ่งใบลงหลุมใช้โซกา เพื่อทำการลง
อ่า
ลงออสเตอร์คายทับไซมือสกิลไซมือเคออสเดนการออกจากสนามเชื่อหนึ่งตัวทิ้งเชื่อสกิลของตัวนี้เมื่อแตะสนาม เก็บมอนสเตอร์2ใบจากในหลุมกลับกอง เอาเวทมนต์หนึ่งใบ ชาร์จหนึ่งเกตบนเลือดโจการหนึ่งใบ ดอก
อืม
หลุดอีกแล้วนะ จะตีแล้ว สกิลของนี่ชุบหนึ่ง
เออต้าหนึ่งแต้ม
ลงนิเกกอนเรนโบว์
น้องเพรม
สองที่ตีกลับ
อะไรนะลงเกต พอมาแล้วก็ลาย
อะไรแค่ตัว
โอ้โห ว้าว
นี้สองที่ตี ว่าเนี่ย
สอบตัวเล่นเลือดครับ
อ๋อ เพิ่มอะไรอย่าง
ก็มาครับ
ลุก ดีเฟนส์ตีกลาง มือเหลือกี่ใบ
นั่นแหละครับ
4 7 10 4คิ
มันนับแล้วมันนับแล้ว
3คิ 3คิตีกลาง
โอเคจบแล้วน้องต้านำไป2แต้ม2-0โอเคนะครับ
ใช่
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ
เอียงไหม
แล้วก็ถ้าต้องการแบบว่าจัด deck โหดๆเนี่ยสามเหลี่ยมข้างล่างนะครับ มีสินค้าให้เลือกซื้อมากมายนะครับ ทั้งแวนการ์ดแล้วก็บัดดี้ไฟเลยนะครับผมพาไปดูหน่อยก็ได้อะ
เดี๋ยวนะ
ทำไมอะทำไปเลย
เนี่ย ต่อ
ต้องโชว์ด้วย
ให้ดูความ
กีตาร์หันหน้าหน่อย
โรคจิตของน้องตานะโอเคครับ
สวัสดีครับ
โอเค วันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ทางนี้ปะ